ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการครับในช่วงนี้นะฮะผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาเรียกว่าสืบสานตำนานนะครับของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีกับอาจารย์กวงนะครับหรืออาจารย์กิติธรรมจรัสครับถือว่าท่านเป็นเซียนใหญ่ในวงการอีกหนึ่งท่านนะครับที่จะมาให้ความรู้นะครับในเรื่องของชุดเบญจภาคีเดอะซีรีส์
ภาคีเนี่ยมันจริงๆมันก็แต่ในอดีตก็
ครับ
ใช้ คือนำเอาองค์วัดระฆังขึ้นมาเป็นเป็นองค์
ฮะ
องค์แม่
องค์จักรพรรดิเป็นองค์ครู
จักรพรรดิอะไร
<laughs> ครับ
<laughs> แล้วต่อต่อจากนั้นมา คือ หลังจากบางผมก็เปิดกู่มาเนี่ย
ครับ
พระมีเนื่องจากพระท่านมีเยอะสมัยนั้นมีเยอะแล้วก็ วัดประกอบกับวัดระฆังเนี่ย มันมีมูลค่าสูง
ฮะ ฮะ
ฉะนั้นเขาก็เลยเอามีความร้อนมันก็น้ำมันตั้งอิวมันก็ระเหยขึ้นมา
ฮะฮะก็ระเหยขึ้นมา
อ่าเสร็จแล้วไอ้ไอ้ขี้กุที่จากข้างบนลงไปเนี่ยไปผสมเข้า
ครับ
ขี้กุของหม่อมผมเนี่ยจะจะมีเอกลักษณ์คือของท่านของแท้ๆเนี่ยจะจะจะออกเป็น
อืม ครับ
แกะแข็งแล้วเงา
เป็นเกล็ดแข็งและก็เงา
อ่าอ่า
ครับ
หม่อมผมก็มีฟองเต้าหู้นะ
มีฟองเต้าหู้เหมือนกัน
แต่ขี้กุจะจะจะเอกลักษณ์ของเขาอย่างนั้นเลย
ครับ
แต่จะมีฟองเต้าหู้มี
มีบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มี
มาบางองค์ก็ไม่มี
ครับคือไม่ได้บอกว่าท่านผู้ชมว่าต้องบางขุนพรหมต้องมีขี้กุฟองเต้าหู้เสมอไปไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
อาจจะเป็นคราบอะไรออกมาอย่างนี้บางองค์ก็เป็นเม็ดฟองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่สีส่วนใหญ่แล้วก็จะออกมาแนวๆอย่างนี้
อ่าอ่า ครับ อ่า
แข็งแล้วก็จะ
แม่พิมพ์ของหม่อมผมเนี่ยจริง
ครับ
จริงๆมันมีสองพิมพ์
ฮะฮะ
มันมีพิมพ์พิมพ์เขาเรียกสับสับตื้นๆเขาเรียกพิมพ์พิมพ์ลึกกับพิมพ์ตื้น
พิมพ์ลึกกับพิมพ์ตื้น
เอ่อ
อ๋อ
อันอันนี้อันนี้จัดอยู่ในจำพวกพิมพ์ลึก
ครับ
พิมพ์ลึกพิมพ์ตื้นเสียดายว่า
ครับ
ในรูปเราไม่มี
ฮะฮะ
อ่าจริงเดี๋ยวจะมี
พิมพ์พิมพ์ตื้นหมายถึงว่าจะตื้นกว่าอย่างเงี้ย
อ่าจะบางเส้นสายจะบาง พระหน้าเนื้อจะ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 แบบเล็กกว่า
อ้าวอย่างนี้ถ้าถ้าคนไม่รู้จะตีไปเป็นพิมพ์เส้นด้ายได้ไหมฮะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
คล้ายๆอย่างนั้น ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวจะมีเพี้ยนเส้นได้ใหญ่เปรียบเทียบว่า
อ่าเดี๋ยวจะให้ดู
จะเปรียบเทียบว่ามันมันคล้ายๆอย่างนั้นแหละ
ครับ
เส้นได้ใหญ่บางคน
อ่าเดี๋ยวผมเปิดเลยดีกว่า
เขาก็จะ
เส้น